สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในโหมดของ Super Hero นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ จะมาต่อกับเจ้าตัวของ Iron นะครับผม Iron Man นะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นของเอ่อ Pepper Potts เนาะ Pepper Potts เป็นคนใส่ชุดเกราะชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็น Mark ที่สี่สิบ สี่สิบเก้า นะครับผมเป็น Mark 49 นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นค่ายของ e model นะครับผม e model นะ นะครับผมนะ ซึ่งเป็นค่ายที่ดีมากเป็นเป็นค่ายที่เป็นค่ายนึงที่ผลิต พลาสติกค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ นะครับผมนะตัว Pepper Potts จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสี silver แล้วก็มีสีทองเนาะ อย่างนี้อย่างที่ผมเคยนะ ผมคงทำเป็นสีให้เป็นสีดะ น้ำเงิน metallic นั่นเองนะครับผมนะ เหมือนเจ้าตัวของ Iron Man นั้น นะครับผมนะ ซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้เห็น มีการ pre-order นะครับผมเจ้าตัวของ Iron Man Mark ที่ สี่สิบหก นะครับ ผ้าของ Infinity War ใช่ไหม ผ้าของกัปตันนะครับ กัปตัน Infinity War นะครับผมนะ มีการ pre ตัวนี้แล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมเห็นแค่สีธรรมดาปกตินะ ยังไม่มีสีพิเศษนะครับผมนะของ Iron Man นะ ถ้าใครอยากได้เราไปสอบถามตามตามตามร้านได้ครับ ซึ่งร้าน ร้านประจำผมก็เปิด pre-order เช่นเดียวกันสนใจก็ ลองมาสอบถามก็ได้เนาะนะครับผมนะ โอเค ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ พัน พันห้า พันพันหกตีตีไปพันหกพันเจ็ดเนี่ยครับผม ผมจำไม่ผิดนะ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะ แต่ถ้าราคาหน้าร้านอาจจะ เอ่อกระโดด up มานิดหนึ่งน่าจะเป็นพันแปดพันเก้าผมคิดว่านะ ราคากระโดดมาประมาณเนี้ยเนาะ นะครับผม ตัวนี้จะไม่มีสีพิเศษเหมือนกันนะครับ ไม่มีสีพิเศษนะจะมีจะมีแค่สีธรรมดาเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวญาตมาดูด้านข้างกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ ขออนุญาตซูม ซูม ไปนะขอเช็คกล้องหน่อย แล้วก็ ขยับกล้องเข้ามา ขยับโฟกัสออก แล้วก็ อันนี้ นี่เนาะ นี่นี่ มันสว่างไปแล้วพอดีแดดมันเยอะนะครับผมนะ ขออภัยด้วยละกันเด้อ นี่ครับนี่นะ ตัวข้างหลังจะเป็นสามารถยืดออกมาได้นะครับ น่าจะใช่ใช่น่าจะมี action พิเศษเพิ่มขึ้นมา เสริมขึ้นมา อ่า จริงด้วย เห็นไหม ขออนุญาตนะ ผมพยายามโฟกัส สุดละ สุดของผมละอ่ะ จะมี action เสริมขาวๆนี่โผล่ขึ้นมานะครับผมนะผมคิดว่า action นี้เอาไว้ติดหลังแน่นอนนะครับผมนะสามารถเอาไว้ข้างหน้าได้เช่นเดียวกันนะคิดว่านะ น่าจะมีตัวเสริมนะครับผมนะ นี่ไฟสามารถเปิดได้แน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีที่ตากับ ที่หน้าอกนะครับผมคิดว่าน่าจะมีสองจุดนี้ นี่ action คู่กันกับกับ Mark สี่กับ Mark หกสิบห้านะครับผมนะ กับเจ้าตัว Iron Man ของภาค end game นะครับผมนะโอเคเราดูอีกด้านหนึ่งดีกว่า แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง จะได้ ขอ ขออนุญาตเอากล่องออกเนาะ นี่ action ที่มันให้มา อันนี้คือร่าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหน้าหลังเนาะ นี่ครับหน้าหลังจะเป็นประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์ที่มันให้มานะครับผมนะ ข้างหลังสามารถเปิดได้เนาะ ตรงแขนตรงแขนกับตรงขาผมคิดว่าน่าจะเป็น เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับผมนะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันเหมือนกับ Iron Man นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ฐานก็จะมีให้เช่นเดียวกันกับ Iron Man นะครับผมนะ โอเคเนาะโอเค เดี๋ยวดูในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างขออนุญาตแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยมาดูคู่มือกันก่อนนะครับผมนะ คู่มือมันก่อนนะ คู่มือ นี่สวยงามมากเลย เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆเนาะสวยงามมากนะ สีทองกับน้ำเงินน่าจะเป็นสีทองหลักเลยแหละ แต่สีน้ำเงินคงน่าทำสี คู่มือคร่าวๆนะครับคร่าวๆเปิดให้ดูคร่าวๆเนาะ มีถ่ายมีดีคอ อ่ามีสติกเกอร์แปะด้วยนะ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเห็นไหมสติกเกอร์ตรงนี้ ค่อนข้างจะแปะเยอะพอสมควรเลย ต้องมารอลุ้นกันเด้อ นี่นะครับที่ขาที่แขนอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะมี Mark ออกมาเรื่อยๆครับผม ถ้าคิดถ้า e model ถ้าถ้ายังขายดีอย่างแบบนี้นะ ผมคิดว่าน่าน่าจะมี Mark ออกมาเรื่อยๆนะ แต่ผมคงเก็บแค่เอ่อ Mark ล่าสุดเท่านั้นพอครับเอ่อที่เหลือจะไม่เก็บนะ ผมเพราะว่าผมว่ามันเยอะไปมันก็เดี๋ยวผมจะไม่ไม่มีที่วางนะครับ เพราะสเกลของตัวมันมันก็เยอะพอเยอะใหญ่พอสมควรแล้ว เนาะโอเค อันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม สีน้ำเงินค่อนข้างจะโอเคนะ น้ำเงิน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 เป็นมันเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับ ดูในนี้อาจจะสว่างนะ แต่มันดำกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ นะครับ มันเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลย ส่วน silver ตามคาดการณ์ครับ มันก็เป็น silver ธรรมดาธรรมดาครับ แต่ผมต้องผม ต้องไปพ่นให้มันดูแบบสว่างมากยิ่งขึ้นเหมือนเจ้าตัวของ Iron Man นะ นะครับ ดูนี่สว่างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันดูมันจืดๆจางๆนะครับ ผมนะ ดูไม่สวยนะ นะครับผมนะ โอเค ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ยิงนะครับผมนะ แล้วก็มีข้อต่อตรงน่าจะเป็นขานะครับ น่าจะเป็นขา แล้วก็เอฟเฟกต์ใสๆนะ แล้วก็มีขานะครับ เป็นสี silver นะ สี silver นะครับผมนะ ประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นชิ้นส่วนของน่าเป็นชิ้นส่วนของขา แล้วก็แขนแล้วก็ลำตัวต่างๆอะไรพวกนี้ครับผมนะ ผมเจาะจงไม่ได้นะว่าเป็นชิ้นส่วนไหนชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับผม ด้านในก็เป็นสี silver เหมือนกันนะ อ่า มีชิ้นส่วนแผงหลุดออกมาไม่เป็นไร นะครับผมง่ายๆเลย น่าจะต่อไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนี่จะสีดำเอ้ยมีสีน้ำเงิน silver นี่ก็ silver ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าสี silver ป่ะนะ แล้วก็มีสีทองซึ่ง ซึ่งสีทองอะครับ มันดูโอเคสำหรับผมอยู่แล้วนะ มันเหมือนกับเอ่อไอรอนแมนนะครับผมนะ เหมือนตัวของในสีทองผมถือว่าโอเคอยู่แล้วไม่ต้องทำสีก็ได้นะ ถือว่าโอเคเลยสีน้ำเงินมันดูแบบไม่รู้สิ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะ แต่ผมจะทำมันเนาะ นะครับผมนะ ก็ต้องรอดูอีกทีครับผมว่ามันออกมาดีไหมนะครับ โอเค อุ้ยโทษโทษ ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ข้อต่อต่างๆนะใสๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ มันเป็นมันเล็กมากเลยผมขอดูก่อน มันเล็กมากเลยครับ มันเหมือนกับข้อต่อยิงอะไรสักอย่างนะ อันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าเรื่องข้อต่อไหนบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ต้องรอดูนะ มีแผงหลุดออกมา ไม่เป็นไร ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็น เป็น เป็นถุง เป็นถุงเอฟเฟกต์พวกมืออะไรพวกนี้ครับ นี่ มีจุดขาวๆนี่ด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไปติดอะไรนะ ต้องรอดูอีกที ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นแกนนั่นเป็นที่เสียบของขาตั้งโชว์นะ แล้วก็มีแขนเนาะ นิ้วมือพวกนี้ไม่ใช่ปัญหานะ ง่ายๆนะครับผม แต่เนี่ยสงสัยคือ ไอ้จุดขาวๆนี่คืออะไร อืม ไม่รู้มันคืออะไรจริงๆนะ จริงผมบอกเลยผมไม่รู้จริง ต่อมาเป็นเอ่อเอฟเฟกต์ของลำตัวนะ นี่ เอฟเฟกต์ฐานนะครับผม เหมือนเหมือนอันเก่าเลย แต่ว่าแปลกตรงนี้ครับผมนะ อันนี้นะ ซึ่งอันเก่ามันให้มันเป็นสีดำสีเดียวกับฐานเลย แต่ว่าอันนี้มันให้เป็นสีใสมานะครับผม ซึ่งงงเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ให้เป็นสีเดียวกันเลยเหมือนกับตัวเก่า นะครับ โอ้เฮ้ยสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ที่มันจะให้มาครับ มันเป็นสติ๊กเกอร์ฝอยๆขาวๆเรืองแสงนี่พวกนี้นะน่าจะไปติดครับผม สีทอง สีเงิน สีทองกับสี silver นะสองสีนี้นะครับ ระวังด้วยแล้วกันเด้อ นะครับผมนะ แล้วก็มีไฟครับ อันนี้ไฟนะ เออ ไฟนะครับ แล้วก็ฐานมาให้ สี่ก้อนนะครับผม ฐานเป็นฐาน เอ่อ ผมขอดูก่อนนะ น่าจะเป็นเบอร์ไหนวะ ผมไม่ได้เรื่องเบอร์ครับ มันเป็นภาษาจีนผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น พี สี่ ปะ น่าเป็นสี่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฐานกลางๆนะ ไม่ใหญ่ไม่ไม่ใหญ่จนเล็กจนเกินไปนะ ถ้าใครถ้าหายนะ ผมคิดว่าน่าน่าน่าจะมีขายอยู่ นะครับผมนะ แล้วก็ตัวแท่นของ ขารองเนาะ ขาตั้งนะครับ ปกตินะครับผมนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้หมดลมโดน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 มีประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเนาะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองไปต่อก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวมารีวิวว่า ดีหรือไม่ดีนะครับผมนะ โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดียวครับ ไม่นานนะอี โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับ กับ Mark สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเก้าใช่ไหมสี่สิบเก้าที่หกอ่ะ น่าสี่เก้าใช่ไหมเป็นนะ Mark สี่สิบเก้านะครับ คนขับเป็นของ Paper Pot เนาะ สเกลมันก็เลยดูแบบผอมลงนะครับผมนะ นี่มันดูแบบเป็นเป็นทรงผู้หญิงนะครับ มันดูทรงแบบเป็นผู้หญิงนะ ตรงนี้จะสามารถเปิดไฟได้แค่สองจุดนะครับ นั่นก็คือตรงหน้าอกนะ ก็คือกดตรงนี้ครับ ขออนุญาตโฟกัสใหม่ อ่า มันจะกดตรงนี้ นี่ ไฟผมขออนุญาตปิดขอขอรีไฟนิดนึง จะได้เห็นเนาะ ให้มันอ่อนๆนิดนึง อ่า อ่อนๆนิดนึงเนาะ นี่นี่รีไฟตรงนี้ แล้วก็มีตรงหัวนะครับ ขออนุญาตแกะให้ดู มันง่ายนิดนึงผมก็เลยแกะออกมาได้นะครับ มันไม่เหมือนตรง Mark สี่สิบเก้าเนาะ เอ่อ หาลิทิมก่อนนะ หาลิทิมก่อนนี่ก็ได้ อ่า แล้วเราก็ปิดเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ จะมีไฟแค่สองจุดเท่านั้นตรงหน้าอกกับตรงหัวนะครับผมนะ นะครับ ผมสองจุดนั้นเองที่เหลือจะไม่มีนะครับ ที่เหลือจะไม่มี นะครับผมนะ โอเค ขออนุญาตปิดไฟแล้วกันเนาะ เหมือนเดิม อ่ะ โอเค แกะแค่หัวมาแล้วก็หาไม้ทิ่มนะครับผมนะ โอเค เปิดไฟต่อ <coughs> โอเค ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินกับทองแล้วก็ เป็นน้ำเงินทองแล้วก็เงินนะครับผมนะ นะครับผมนะ ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างจะโอเคนะ สำหรับไซส์ผู้หญิงอะเนาะ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ฝอยมาด้วยนะครับผมนะ แปะตรงนี้ที่ผมเห็นที่มีตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอเรียกโฟกัส นี่ตรงตรงสีทอง ตรงนี้นิดนึง มันที่จริงมันมีแปะเยอะกว่านี้ครับ แต่ผมแปะไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ฝอยแล้วเวลาแปะมันจะดูแบบไม่เรียบเลยครับ มันดูแบบขวาขรุขระครับ ผมแนะนำว่า ถ้าขยับแปะหมดผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ แต่ผมแปะแค่บางชิ้นส่วนพอนะ ไม่อยากแปะเยอะถ้าแปะเยอะมันดูอาจจะทำให้ดูเละไปเลยก็ได้นะครับผมนะ และอีกอย่างผมทำสีด้วยน้ำเงินนะครับ เป็นสีเมทัลลิกสีน้ำเงินนะครับผมนะ ผมใช้สีเมทัลลิกสีน้ำเงินทับไปเลยนะครับ มันก็เลยดูแบบสว่างสว่างมาดูแบบ เออมันดูสวยขึ้นนะ จากสีปกติที่มันให้มาครับ สีปกติที่มันให้มามันดูแบบจืดๆเลยครับ แต่พอพ่นสีเมทัลลิกสีน้ำเงิน น้ำเงินลงไปคือแบบมันดูสวยมากเห็นไหมเนี่ย เงาวิ่งว่างวิ่งมาสว่างขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนสี silver ผมก็ทำเป็นสีเอ้ยสีสีเงินผมทำเป็นสี silver ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสีทองอย่างสีทองอยู่แล้วมันดูมันดูโอเคอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ทำสีทองเลยนะครับ สีผมทำแค่สี silver แล้วก็สีน้ำเงินแค่นั้นของสีพอนะครับผมนะ เป็นชื่อสวยงามมากเลยนะครับผมนะ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์อันนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการใส่ต่างหากนะครับผมนะ จะเป็นการใส่ต่างหากระหว่างไอ้ตรงท่านนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบไปกันเอานี่ออกแล้วกันเนาะจะได้ดูกันชัดๆนี่มันจะเป็นเกียร์อันนี้นะครับนี่ มันจะเป็นเขาจะให้มันจะกันสองอันอันนี้นะครับ คือมันจะเป็นแบบ <coughs> มันจะเป็นใส่อย่างเงี้ยครับ คือมันเอาไว้ใส่อย่างนี้เลย ใส่ใส่ด้านไหนวะด้านนี้ปะฉันจะไม่ได้ เอ้ยด้านนี้ด้านนี้ เนี่ยครับ มันเอาไว้ใส่แกนตรงนี้ มันจะไว้ใส่แกนตรงนี้นะครับ นะครับผม เสียบไปเลย มันจะเข้าล็อกของมันเป๊ะ ตรงนี้หลุดง่ายพอสมควรเลยนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะ ตรงนี้จะสามารถสามารถ ผมขออนุญาตไปนึงนะครับ โอเค ดูนี่ก่อนนะนะ ตัวนี้จะไม่สามารถขยับไปได้ได้นะครับ มันจะขยับได้เฉพาะเอ่อชิ้นส่วนไหนนะนี่นะครับ มันขยับได้เฉพาะไอ้ part ใสๆนะครับ ตรงนี้จะไม่ตรงนี้จะไม่มีเล่นอะไรเลยนะครับ เป็นแค่เหมือนแยกออกมาเฉยๆเท่านั้นเอง จะขยับได้ก็ตรงไอ้ตรง part ใสๆพวกนี้ครับ บิดงอได้นิดหน่อยนะบิดแค่นะแค่นี้เองครับ บิดงอได้ได้ได้แค่นี้เองครับ ที่เหลือจะไม่ได้เลยนะครับผมนะ อันนี้ค่อนข้างค่อนค่อนข้างจะหลุดง่ายพอสมควรเลยนะครับผมนะ มันเหมือนกับใส่แค่ใส่ให้อยู่ครับ ไม่ได้ใส่แบบสนิทอะไรขนาดนั้นเนาะอันนี้นะครับผม สวยงามมากนะถือว่าสวยนะครับ อันนี้ขาวๆเป็นพาสใสสีฟ้านะครับผมนะ นะ เวลาใส่นะครับผมนะ แท่นนี้มาเนาะ แล้วก็ต้องใส่นี่ไปก่อนนะ ไอของลำตัวนะครับ ของ ของที่เป็นลำตัวนะ ของที่เป็นลำตัว แล้วก็ใส่ลำตัวไปก่อนเนาะ ลำตัวก็ใส่ใส่ไปก่อนครับ ไม่ต้องกะระยะก็ได้ ใส่ใส่ไปก่อนแล้วค่อยมาปรับทีที่หลัง นี่นี่ลำตัวใช่ไหม เราก็ล็อกนะครับ ใส่ใส่ไปก่อน แล้วก็อันนี้ ใส่มาอีกทีหนึ่ง อ่านี่ล็อกอยู่ ใส่มาอีกทีหนึ่ง ก็กะกะเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบบ เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ นี่ ใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เอาหุ่นวาง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้จะไม่จะไม่เลื่อนพิเศษอะไรนะครับผมนะ โอเค ตัวนี้มา ตัวนี้จะมีมือมาให้ด้วยกันกี่คู่อ่ะ ขออนุญาตดูก่อน สอง สี่ หก แล้วก็แปด สี่คู่ครับ สี่คู่แปดอันนะครับผมนะ จะมีเอ่อจะมีแบบเป็นหมัดนะครับ เป็นหมัดกำหมัดธรรมดา นี่เห็นไหมกำหมัด นะครับผมแค่กำหมัดนะครับ ปกตินะ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเหมือนกับไอพ่นหน่อยครับ แล้วมันจะมีแบบแบบแบบกลางเลยครับ กลางไหนวะ เนี่ยครับมันจะมันจะมีแบบกลางกับกับชะลอชะลอเป็นไอพ่นนิดนึง จะต่างกันนิดนึงนะครับผมนะ แล้วก็มีจะมีแบบแกนเสียบตรงนี้นะครับ มันเอาไว้ใส่พวกเออเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์นะครับ ผมขออนุญาตใส่ให้ดูสักอันแล้วกัน อ่ะ นี่ใส่นี้นะ อืม นี่ใส่อย่างเงี้ยครับ เวลายิงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เวลายิงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้ เวลาเปลี่ยนก็แค่ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวดูการอย่างการอย่างของมันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ การขยับหัวนะครับ ก็ได้ปกติเนาะหัว ไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> โอเค กับหัวนะครับ ก็ บิดได้เนาะขึ้นลง ปกตินะครับเงยนะครับผมนะ โอเคเนาะ ต่อมามาดูมาดูส่วนแขนแล้วกันนะ แขนนะครับ แขนจะสามารถขยับได้ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามัน เหมือนแกนอันนี้ครับ มันทำออกมาไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ อุ้ยหรือดีอะ คือมันไม่ค่อยดีครับ เอาจริงๆนะ แกนอันเนี้ย เหมือนกับมันทำมาบกพร่องไงไม่รู้อะ ผมไม่ค่อยชอบเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับ อ่า มันได้เท่านี้นะครับ นี่ ได้เท่านี้นะ เพราะว่ามันติดแล้ว นะครับ ผมมันติดแล้ว ไอ้ตรงหัวไหล่นี่ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับ ตรงหัวไหล่นี้ก็หลุดก็หลุดง่ายเหมือนกันนะ เอาจริงๆ ไม่เป็นไรเขาใส่หลังนะครับ ผมนะ ตรงนี้นะ หลุดง่ายเหมือนกัน ส่วนข้อมือเป็นแกนกลมๆข้างในเลยครับ ตรงนี้สามารถ ออกได้นะ เพราะมันเป็นแกนแบบจอยนะครับ เป็นกลมๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังไอพ่นจะมีหลายหลายขั้นตอนมากเลย ขั้นแรกนะ อันแรก อันนี้อันแรกนะฮะ อันที่สองนี่ นะครับผมนะ และอันที่สามข้างในเป็น silver นะครับ นี่ คือมันสามอันเลย สามขั้นเลยครับ เนี่ยครับ มันเป็นทั้งสามอันเลย คือมันเยอะมากนะ นี่ เยอะมากเลยนะครับ เวลาเก็บก็ปกติเนาะ ดันให้เข้าล็อก อืม เข้านี่ แล้วก็ดันนี่ โอเค เรียบร้อย แค่นั้นเองครับ นะครับผมนะ โอเค ต่อมาตัว ก็ขยับได้นิดหน่อยครับ ซ้ายขวาได้นิดหน่อย นิดหน่อยนะ นิดหน่อย แล้วก็ขาของมันนะครับ จะสุดเลยเท่านี้ นะครับ สุดเท่านี้ ส่วนปลายเท้าเป็นแกนกลมๆครับ ตรงนี้สามารถขยับได้นิดหน่อย เป็นเหมือนปลายเท้าครับ แล้วก็ตรงปลายเท้าก็ ขยับขยับไม่ได้ เอ้ย อุ้ย ขยับ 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 ขยับได้นิดนึงครับ นิดนึงเอง นะครับผมนะ ตัวนี้เหมือนกับเขาอะ รีบทำยังไงไงไม่รู้อะ คือมันไม่ค่อยโอเคเลย เอาจริงๆนะ เอาจริงนะ เหมือนกับ เอ่อ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ต่างๆ นี่น้อยกว่าตัวของ Mark 49 ไอ้ Mark ที่ ของของ Iron Man ครับ Mark อะไรสักอย่างนะจำไม่ได้จำไม่ได้ละ ไอ้ Mark นั่นแหละครับผมนะ ยาวๆครับเนี่ย ตรงนี้ ตรง ตรงนี้ก็หลุดบ่อยนะ คือแบบอะไรวะเนี่ยทำไมหลุดบ่อยจังเลย ผมก็งงเหมือนกันนะ หลุดบ่อยมากเลย นะครับผมนะ ตรงแขนนี่ก็หลุดบ่อยนะครับผมนะ ตรงขาจะไม่มี อุ้ย โทษโทษครับ ตรงขาจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้สามารถ อุ้ย ตรงนี้ไม่ ตรงนี้ขยับไม่ได้เนาะ ตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับ หลุดเลยอะ ตรงนี้หลุดไม่ ขยับไม่ได้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าขยับได้ อ๋อขยับไม่ได้นะครับผมนะ แค่นี้เองครับ มันมีนิดเดียวเองครับตัวเนี้ย Mark Mark สี่สิบเก้าตัวนี้ เอฟเฟกก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ มีแค่เอฟเฟกเสียบขาเนาะของไอพ่นเหมือนไอรอนแมนเลย แค่นั้นเองครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ในราคาพัน พันหกใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค เป็นค่ายของ e model ด้วย ถือว่าโอเคนะ เป็นลายผลิตของ e model ด้วยนะครับ ถือว่าครับผมนะ โอเค ผมแนะนำให้ซื้อตัวหนึ่งนะ แล้วแถมตอนนี้มี Mark สี่สิบหก ที่ผมเคยบอกไว้ว่า มันเริ่มเปิด pre-order แหละ แต่ผมคงไม่ได้ซื้อแหละครับผม เพราะผมกะเก็บ Mark ล่าสุดของ Marvel ไว้แค่นี้พอนะครับผมนะ ไหนๆก็มีของ Pepper Potts ก็ Iron Man คู่กันเลยแค่นั้นพอนะครับ ถ้ามีตัวอื่นที่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าเก็บแต่ผมจะซื้อมาแต่ว่าเป็น ตัวนี้เป็นเป็น Mark สี่สิบหก ผมเลยไม่สนใจ ผมเลยรู้สึกเฉยๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็น Mark ที่ผมสนใจมากนักนะครับผมนะ ผมหวังว่ามันจะมีตัวของตัวอื่นมาบ้างนะครับผมนะ หรือไม่ Hulkbuster อะไรก็มาก็ดีนะครับผมนะ โอเคเนาะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวช่วงท้ายก็ผมจะถ่าย action ท่าสองท่าให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไงก็จบคลิปนี้ก็จบละหมดละไม่มีอะไรพูดแล้วครับ เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ข้อเสียก็บอกแล้วว่ามีที่สุดสุดง่ายครับ ขยับ ขยับการขยับมันมันมันไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่นะ มันดูด้อยกว่าตัวของ Iron Man ไปเยอะเลยนะครับผมนะ เอาจริง ตัว Iron Man มันจะดีกว่าเยอะเลย ตัวนี้มันดูแบบไม่ดูไม่ค่อยชอบอะนะครับผมนะ แต่ถามซื้อเก็บไหมก็ซื้อไม่เก็บครับ เนาะ โอเคเนาะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ข้อดีของมันก็มีจัด action ท่าได้มากขึ้น เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ตรง ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ action ท่าคู่ Iron Man ก็ สวยเลยนะครับผมนะ ก็โดยโดยรวมประมาณนี้นะครับผมก็ เพราะผมถ้าก็จบแล้วเนาะถ้าก็ถ้าผมพูดผิดเรื่องข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ ผมรู้ข้อมูลไปคร่าวๆเท่านั้นเองนะ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างต้องขอต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อาจจะมีคำหยาบหรือภาพไม่ชัดหรืออะไรต่างๆต้อง ขออภัยอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนั้นจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมยังบอกไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ ของผมหมดแล้วไม่มี แล้วไม่มีไม่มีจะรีวิวแล้วต้องรอของนะครับผมนะ ต้องรอของเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมกันได้แล้วกันนะเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ตัวไปเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมกันได้นะ ขอบคุณครับบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยอืม